โอเค ผมพามาดูที่ Alibaba นะครับ ล่าสุดมีข่าวน่าตื่นเต้นของ Alibaba พอสมควรนะฮะ Alibaba เนี่ยเป็นเจ้าของเถาเป่าเนาะ เถาเป่าในจีนนะ เถาเป่าเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ขายของออนไลน์นะ ก็เหมือน Shopee Lazada นั่นเองนะ จริงๆเถาเป่าก็คือ Lazada บ้านเรานั่นแหละ ก็คือเจ้าของเดียวกันนะ แจ็คหม่า หม่าหยุนนั่นเองนะฮะ ล่าสุดเนี่ย Alibaba ประกาศ ประกาศกร้าวเลยนะ บอกว่าจะปรับปรุงนะฮะ ระบบการทำแอปทั้งหมดเลยนะ แล้วลงทุนมหาศาลกับเถาเป่าอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ น่าสนใจ ลงทุนมหาศาลกับเถาเป่าอีกรอบ จะเปลี่ยนโฉมเถาเป่าอย่างไปเลย หน้ามือเป็นหลังมือ โอ้ ผมก็นั่งคิดว่าจะเปลี่ยนยังไงวะเนี่ยนะฮะ หลังๆเนี่ยมันมีโตยิงไง โตยิงก็คือ TikTok นะ มันมีโตยิงมาแล้วก็ขายของเริ่มดีแล้ว มันเริ่มมีการขายของเริ่มอะไรเงี้ย เริ่มไลฟ์ขายของมานะครับ แล้วก็ Alibaba เองหรือเถาเป่าเองก็พยายามจะมี section ไลฟ์ขายของนะ แล้วก็ copy กันมาแหละ แต่มันก็ยัง ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าโตยิงในมุมของการไลฟ์ขายของ เพราะฉะนั้นเนี่ยรื้อใหม่เลยแล้วกันนะทำเถาเป่าก็เลยคราวนี้จะเอา เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ Alibaba เนี่ยมีแผนจะพัฒนา เอ ไอ เนี่ยเทียบเคียงกับตัว ChatGPT อยู่แล้วนะ เป็น เอ ไอ ของฝั่งจีนนะ เป็น ChatGPT ของฝั่งจีนนั่นเองนะฮะ ก็จะเอา เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการ เขาเรียกว่าอะไร การ การทำครั้งนี้ด้วยนะครับ การปฏิรูปครั้งนี้เลยของ ของแพลตฟอร์มเถาเป่าเนี่ย เพื่อที่จะไปสู้กับ ByteDance เนี่ย โตยิงเนี่ยแหละนะ โตยิง ByteDance Short Video เพราะว่าโดนกินส่วนแบ่งการตลาดไปเยอะนะ เราเคยเป็นเจ้าตลาดมาก่อนนะ เถาเป่า ล่าสุดก็สูญเสียหลายส่วนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาคืนนะครับ แล้วก็จะมีการลงทุนมหาศาล เดี๋ยวผมจะเฝ้ารอดูนะว่าเถาเป่าจะเปลี่ยนโฉมไปยังไงนะ นี่คือน่าสนใจนะ น่าตื่นเต้น น่าตื่นเต้น ก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆ ไปดูฮ่องกงหน่อยฮะ ฮ่องกง Mortgage Battle นะ Seabank go big on cash hands นะครับ ตอนนี้ครับ Mortgage คือ demand ซื้อบ้านในฮ่องกงเนี่ยมันหนัก อืม มันหนักคือไม่มีคนซื้อไง แพงชิบหายนะ <laughs> ใครอยู่ฮ่องกงบ้าง มี เอฟ ซี ที่ไหนอยู่ฮ่องกงบ้าง คือที่ดินฮ่องกงมันแพงอ่ะ คุณเห็นไหม มันแพงแบบโดน over market ไปค่อนข้างไกลนะครับ คือถ้าคุณไปเดินฮ่องกงสมัยปัจจุบันเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันแตกต่างกับสมัยก่อนเยอะนะ สมัยก่อนสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ โอ้ไกลไปนะ สักสิบปีก็ได้ คุณไปเดินฮ่องกงเนี่ย ตอนนี้พี่หนุ่ยก็อยู่ฮ่องกงนะ คุณจะเห็นร้านค้าต่างๆเนี่ยอยู่ตาม street เยอะนะ แล้วไอ้พวกต้าไผ่ต้านเนี่ย ไอ้ต้าไผ่ต้านก็คือไอ้พวก พวกแผงลอยที่นั่งกินข้างฟุตบาทเนี่ย ถ้า ยี่สิบ ปีก่อนมันยังมีนะฮะ แล้วมันก็จะมีพวกแบบ ผมชอบไปกินไอ้แบบ ไอ้แบบเรือประมงนะ มันจะมีเรือประมงที่ออกไป ล่าปลาสดๆตรงนั้นนะแล้วก็มันจะมีแบบ ก็จะมีภัตตาคารที่อยู่บนเรือแล้วก็เป็นแบบนั้นนะแล้วเขาก็จะ เป็นแบบสมัยก่อนมากเลยนะปัจจุบันไม่มีละปัจจุบันไม่มีละไอ้ธุรกิจแบบนี้มันจะโดนออกไปหมดนะการไปกินข้างถนนก็จะไม่มีกวาดสะอาดเรียบร้อยทุกคนต้องเข้าไปในร้านหมดนะ ดีไม่ดียังไงก็ว่าไปอันนี้มันมีการปฏิรูปนะก็มีคนบ่นเบิ่นกันว่าไป เอ่อปัจจุบันมันไม่มีนะฮะแล้วมันก็ทำให้ร้านค้าเหล่านี้แต่ก่อนร้านค้าเหล่านี้เขาไม่ได้มีที่เป็นของตัวเอง เขาก็เช่าเอาแต่ก่อนค่าเช่ามันถูกเขาก็อยู่ตามตึกแถวต่างๆแล้วก็อยู่ไปคุณจะเห็น เอ่อชิวหยกนะชิวหยกมีอะไรกันชาเชาชาเชาไอหมูแดงนะองชิวหยกก็ไอหมูกรอบใช่ไหมเขายาอะไรพวกนี้มันก็มีเยอะแยะเลยเต็มเลยฟาตาเปา เอ่อเต็มข้างล่างเลย เต็มพื้นปรากฏว่าปัจจุบันมันแพงไงค่าเช่ามันแพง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  มันก็ไม่มีใครอยู่ได้คนที่อยู่ได้คือคนที่เป็นเจ้าของตึกงั้นคุณจะเห็นร้านที่อยู่ได้จริงๆคือร้านที่ ฉันเป็นเจ้าของตึกตรงนี้อยู่แล้วฉันก็เปิดข้าวหมูแดง นะ เอ่อชาเชาก็ว่าไปถ้าพอเราพอเราเปิดข้าวหมูแดงเราก็อยู่ได้เพราะมันเราไม่ต้องจ่ายค่าเช่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องจ่ายค่าเช่าคุณก็จะอยู่ไม่ได้แล้วมันก็จะร้านอาหารคุณจะสังเกตนะ มันไปอยู่ชั้นยี่สิบสองชั้นยี่สิบสามตึกสูงๆอ่ะอืม เราเราไปรีวิวเจออาหารดีๆมันก็ต้องขึ้นไปชั้นสูงๆเจอร้านอาหารร้านอาหารไปอยู่ชั้นยี่สิบสามชั้นสามสิบเงี้ยมันก็จะแบบ โอ้โหแล้วใครจะมาถูกวะแต่ว่าก็มันทำอะไรไม่ได้เนาะมันต้องขึ้นไปชั้นสูงๆเพื่อค่าเช่ามันจะได้ถูกนะครับแต่ราคาก็ยังไม่ถูกนะปรากฏว่าไอ้ข้างล่างมันก็เป็นอย่างอื่นไปซะหมดนะตอนนี้ค่าเช่ามันก็แพงมันแพงเวอร์ เอาเป็นว่ามันแพงมากนะอสังหามันก็แพงทำให้เอ่อ demand ช่วงนี้มันก็ซบเซานะตอนนี้ก็มีการเขาเรียกว่าอะไร แบงก์ก็แบบขาดรายได้ไงมันไม่มีใครมากู้อ่ะไม่มีใครกู้ซื้อบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็คล้ายๆกับมาลดแลกแจกแถมนั่นมาลดแลกแจกแถมในการ ในการซื้อบ้านนะก็คือแข่งกันแข่งกัน offer ให้กับลูกค้านะ battle ทีนี้น่าสนใจก็คือว่าคุณก็รู้ว่าแบงก์เนี่ยมันมีต้นทุนถูกปะคือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเขาเขาปล่อยกู้เขาปล่อยกู้เนี่ยถ้า curve มันปกติเนี่ยคุณก็ คุณก็ต้นทุนถูกซื้อถูกมาขายแพงได้นะถ้า curve ปกติไม่ใช่ inverted yield curve นะ แต่ว่าความเสี่ยงก็คือถ้าคุณไปปล่อยกู้ในช่วงนี้แล้วอีกหน่อยดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ยมัน invert เนี่ย แบงก์ก็มีความเสี่ยงจะเหนื่อยเหมือนกันนะล้มเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แบงก์จะแข่งขันกันแบงก์ก็ต้องดูสภาพตัวเองด้วยนะวันนี้อยู่ได้ด้วย ด้วยด้วยด้วยกำไรที่เห็นอยู่แต่ว่าถ้าวันหน้าดอกเบี้ยมันขึ้นเนี่ย แล้วเราไปทำ fix ดอกอะไรเงี้ยเราไปทำอะไรแบบที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี เอ่อเอาผลประโยชน์ให้ลูกค้าเยอะๆเพราะว่ากลัวลูกค้าจะไม่มากู้กับเราเนี่ยแล้วตอนจบเราลำบากเองเนี่ยอันนี้ก็ น่าสนใจนะครับงั้น ความเสี่ยงของแบงก์ต้องต้องบริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะครับ มีปัญหากับไอ้ไมโครโฟนนี่จริงๆนะใช้ที่ไรคันจมูกทุกทีขนาดเราซักแล้วนะ